Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك وعلى رسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد ข้อความจำเริญนะครับความเมตตา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานมีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ ขอสั่งเสียตัวผมเองรวมถึงไปยังพี่น้องผู้ที่อีมานต่ออัลลอฮฺให้เรานั้นเป็นผู้ที่ มีศรัทธามั่นต่อพระองค์และสิ่งที่จะทำให้ศรัทธาของเราสมบูรณ์ได้นะครับสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ อัตตักวานะคือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มนุษย์นั้นถ้าหากว่าเขาไม่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺแน่นอนการใช้ชีวิตของเขาก็จะไม่สนอะไรเลยเขาจะไม่ระมัดระวัง ในการที่เขานั้นใช้ชีวิต นะครับเขาจะไม่ระมัดระวัง ในการที่เขาใช้ชีวิต คิดอยากจะทำชั่วก็ทำได้เลยโดยที่ไม่สนว่าอัลลอฮ์นั้นทรงมองเขาอยู่นะครับฉะนั้นแล้วความยำเกรงเป็นสิ่งที่คู่กับอีมานของเรานะครับไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนใดก็ตามอยู่ที่ไหนก็ตามเราจงมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อยู่ตลอด เพราะถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำในเรื่องที่เป็นความชั่ว ต่อให้ไม่มีผู้คนเห็นเราแต่เราก็ไม่รอดพ้นจากสายตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ในที่ลับหรือว่าอยู่ในที่แจ้งเราก็จะต้องมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวว่าอิตตะกิลลาฮ์ฮัยซุมากุนตะ วะอัตบิอิสซัยยิอะตะฮะซะนะตัมวะอัตบิอิสซัยยิอะตะตัมฮุฮาวะคอลิกินนาซิบิคุลุกินฮะซะนินนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่า ท่านนั้นจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม และจงติดตาม ความชั่วด้วยกับการทำความดี เพราะว่ามันจะสามารถลบล้างกันได้ และจงปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกับมารยาทที่ดีหะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามอัตติรมิซีและท่านอิหม่ามอัลบานีให้สถานะเป็นหะดีษฮัสซัน พี่น้องครับ เราจะต้องมีความยำเกรง นะครับและเมื่อเรานั้นได้พลาดพลั้ง จากการทำชั่ว สิ่งที่จะลบล้างได้ที่เราจะต้องรีบเร่งในการทำก็คือการเตาบะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ ติดตาม หลังจากที่เรานั้นได้กระทำความชั่วและเตาบัตแล้วด้วยการทำความดี เชคอับดุลอาซีซบินบาสนะครับได้กล่าวว่าการยำเกรงต่ออัลเลาะห์นั้นก็คือสิ่งที่เรานั้น ระมัดระวังในการ โกรธกิ่วของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นการสำนึกในบุญคุณอันใหญ่หลวงของพระองค์แล้วก็เป็นสิ่งที่คำนึงให้เรา รู้ถึงข้อสั่งใช้และก็ข้อสั่งห้ามจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นแล้วมุสลิมเรา จะต้องคำนึงอยู่ตลอดว่า เราจะทำอะไร อย่าลืมว่าเราไม่ปลอดพ้นสายตาของอัลเลาะห์ฉะนั้น สิ่งที่เป็นความยำเกรงตรงนี้นะ จะเป็นตัวที่ดึงเราไม่ให้เรานั้นเข้าหาความชั่วได้ พี่น้องผู้ที่อีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ เราเกิดมาบนโลกดุนยานี้และแน่นอนเราคือมัคลูกที่ต่ำต้อยก็คือเป็นผู้ที่ถูกสร้างที่ต่ำต้อย โดยที่ผู้สร้างของเราคืออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเราเป็นมัคลูกนะครับเป็นสิ่งที่ถูกสร้างฉะนั้นแล้วแน่นอน โลกดุนยาที่เราสร้างออกมามันไม่ได้เป็นโลกที่ จีรังยั่งยืน ทุกคนก็จะต้องประสบกับสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่เลยก็คือความตายสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตนะครับ จะประสบแต่ความตายดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากุลลุนัฟซินซาอิกอตุลเมาต์ ทุกๆชีวิตนั้นจะได้ลิ้มรสกับความตาย คนที่พูดรวมถึงคนที่ฟังทุกคนก็จะต้องได้พบความตายมนุษย์ทุกคน เลี่ยงไม่พ้นครับ สิ่งเหล่านี้ นะครับแต่ เราจะทำยังไง นะครับให้เรานั้นได้รับผลประโยชน์ จากการที่เรามีชีวิตอยู่ รวมถึง หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วเพราะคนเราเมื่อเสียชีวิตไปแล้วนะครับความตายได้มาหาเขาแล้ว หลังจากที่เขาได้ตายแล้ว เขาสามารถที่จะขอต่ออัลเลาะห์กลับมาทำความดีสักหนึ่งความดีหรือว่าทำความดีสักหนึ่งนาทีได้หรือไม่ก็ไม่ได้อัลเลาะห์ไม่ให้เลย ฉะนั้น เมื่อเราใช้ชีวิตในดุนยานะครับเราต้อง จงใช้ชีวิตเหมือนกับพวกนักธุรกิจ ยังไง พวกนักธุรกิจแน่นอนเวลาเขาจะลงทุนทำอะไรสักอย่างเขาก็อยากได้ผลประโยชน์ที่เขานั้นได้ลงทุน นะครับ เมื่อเขาลงทุนแน่นอนเขาก็ไม่อยากขาดทุนอยู่แล้วเวลาเรา ทำการค้าขายนะครับแน่นอนเราก็ต้องลงทุนและสิ่งที่เราหวังคืออะไรผลกำไรจากที่เราลงทุน ฉะนั้นแล้ว ในโลกดุนยานี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจงเป็นผู้ศรัทธาที่คิดถึงกำไร หลังจากที่เราตายไปแล้ว นะครับสร้าง สิ่งที่จะทำให้ลงทุนในโลกดุนยานี้เพื่อที่เรานั้นจะได้รับ ผลประโยชน์และกำไร หลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้ว นะครับ ซึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหะดีษวันนี้รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่า อิซามาตะอิบนุอาดัมอินกอตอะอามัลุฮุอิลลามินซะลาซิน เมื่อ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่าเมื่อลูกหลานอาดัมก็คือมนุษย์ทุกคนพวกเรานะครับ ได้เสียชีวิตลงนะครับการงานของเขานั้น จะตกตัดขาดเลยนะครับการงานของเขาจะตกตัดขาดทำอะไรไม่ได้เลย อิลลามินซะลาซินยกเว้น สามประการด้วยกันนะครับ ซอดะกอตินญาริยะตินนั่นคือซอดะกอญาริยะห์นะครับเอาอิลมินยุนฟะอูบิฮี หรือว่าความรู้ที่ยังประโยชน์ เอาวะลาดินซอลีนยะดะอูละฮู หรือว่าโลกที่ดีขอดุอาให้ สามสิ่งนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ในดุนยาและเมื่อเรา เสียชีวิตลง นะครับเราก็จะได้รับความดีตรงนี้ต่อ นะครับ ถึงแม้ว่าเราตายไปแล้ว เราประกอบการงานดังกล่าวเทวา มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้ผลบุญความดีงามถึงแม้ว่าเราจะตายไปแล้วด้วยก็ตาม นะครับ ซอดะกอยาริยะห์นะครับซอดะกอยาริยะห์ ก็คือการที่ว่าเรานั้นทำในสิ่งที่เป็นการ ใกล้ชิด ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่น การบริจาคสร้างมัสยิดการมีส่วนร่วมในการสร้างมัสยิดการด้วยกับการบริจาค การสร้างถนนหนทางเพื่อความง่ายดายความสะดวกให้แก่พี่น้องผู้ที่สัญจร หรือแม้กระทั่ง สร้างหลังคาเพื่อให้คนนั้นได้รับแดดรับฝน นะครับ เมื่อเขาได้สร้างสิ่งบุญนี้ หรืออะไรก็แล้วแต่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เป็นกุศลทานทำให้ผู้คนได้รับผลประโยชน์เมื่อเขาได้ทำสิ่งเหล่านี้แล้วในขณะที่เขามีชีวิตอยู่เขาก็จะได้รับความดีงามเมื่อมีผู้คนมาใช้รวมถึงหลังจากที่เขาตายไปแล้วเขาก็จะได้รับความดีผลบุญตรงนี้ไปด้วยนะครับจนกระทั่งวันเกียรติจนกว่า จะไม่ใช่แล้ว ประการที่สองนะครับที่นบีบอกก็คือ ความรู้ที่ยังประโยชน์อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ความรู้เป็นยังแต่ยังประโยชน์ซึ่งความรู้ ที่ยังประโยชน์ก็คือเป็นความรู้ที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้าน ดุนยานะครับความรู้ด้านดุนยานี่ และก็ความรู้ทางด้านอาคิเราะห์ก็คือความรู้ในเรื่องศาสนา เช่นนะครับความรู้ในดุนยานี้เราสอน คนคนหนึ่ง ให้ค้าขายเป็น หรือว่าสอนคนคนหนึ่งให้ทำงานหรือว่ามีอาชีพทำอาชีพเฉพาะทางตรงนี้เป็น และ จนกระทั่งเขาก็ได้รับประโยชน์จากความรู้ที่เราสอน แล้วก็เป็นเหตุทำให้เขามีความชำนาญในสิ่งที่เขาทำถ้าเราสอนเขาค้าขายเขาก็มีความชำนาญในสิ่งที่ค้าขายและเมื่อเขาค้าขายได้ทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวของเขาได้ นั่นคือ ถือว่าเป็นความรู้ที่ยังประโยชน์นะครับ เช่นนี้นะครับเมื่อเขาทำเขาก็จะได้รับผลบุญจากตรงนี้มาด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วก็ตามแต่ถ้าว่า ความรู้ด้านอาคิเราะห์หรือว่าความรู้ในเรื่องศาสนานี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะได้รับผลบุญตอบแทนมากกว่า เช่นเราสอนคนคนหนึ่ง ให้ละหมาดเป็น สอนคนคนหนึ่งให้กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ให้ซิกรุลลอฮ์ได้ซิกรุลลอฮ์เป็นสอนคนคนหนึ่งให้เขานั้นอ่านกุรอานได้ หรือว่าอื่นๆที่เป็นความดีงามต่างๆในเรื่องศาสนา นะครับ ซึ่งเมื่อเราสอน ไม่ว่าเราจะสอนด้วยครับว่า คนนี้เป็นโลกของเราโลกร้านของเราพี่น้องหรือว่าโลกศิษย์นักเรียนคนอื่นๆก็ตามเมื่อเราสอนจากความรู้ที่เป็นความรู้สั้นนะและเมื่อเขานำเอาไปปฏิบัติใช้แล้วก็เอาไปสอนคนอื่นๆต่อเราก็จะได้รับผลพวงความดีจากตรงนี้ด้วยและผลพวงความดีตรงนั้นก็จะตกมาอย่างเรากัน ประการที่สามที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบอกนะครับก็คือ วะลาดินซอลิฮินยะดะอูละฮุวคือลูกที่ดีขอดุอาให้กับเรานะครับลูกที่ดีขอดุอาให้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาวก็ตามนะครับ ถ้าว่าพวกเขาขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้ พระองค์อัลเลาะห์นั้นทรงอภัยโทษให้กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ นะครับ หรือว่าอัลเลาะห์นั้นทรงเมตตาพวกเขาทั้งสองหรือว่าถ้าหากว่าอัลเลาะห์นั้นทรงตอบรับดุอาของเขาพ่อแม่ก็จะได้รับ ประโยชน์จากดุอาของเขาด้วย แต่การที่เรานั้นจะให้ลูกเป็นลูกที่ซอเลห์ก็ต้องมาจากใครก่อนก็ต้องมาจากตัวของเราที่เป็นพ่อแม่ ถ้าว่าเราเห็นลูกของเรา ทำสิ่งไม่ดีปล่อยปละละเลยไม่เตือนไม่สอนไม่หักไม่ห้าม แล้วคิดว่า เขาจะขอดุอากับเราไหมก็ไม่หรือถ้าหากว่าเขาขออัลเลาะห์จะตอบรับเลยไหมก็ไม่เพราะอะไรเพราะเขายังยุ่งกับสิ่งที่ชั่วอยู่ แต่ถ้าว่าเราสอนให้เขารู้จักอัลเลาะห์รู้จักว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์นั้นได้ทรงสั่งห้ามแต่สิ่งไหนที่อัลเลาะห์ ทรงสั่งใช้ก็ได้ปฏิบัติถูกปฏิบัติในสิ่งที่อัลเลาะห์สั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลเลาะห์สั่งห้ามอยู่กับความดีไม่ยุ่งกับสิ่งที่เป็นบาปไม่ยุ่งกับสิ่งที่เป็นชิริกไม่ยุ่งกับสิ่งที่เป็นบิดอะห์หรือว่ามัสยิดต่างๆพี่น้องยี่ละนะว่าเราเป็นบุคคลเหล่านี้นั่นแล้วเขาขอดุอาต่ออัลเลาะห์อัลเลาะห์ตอบรับไหมอัลเลาะห์ตอบรับอยู่เลย เพราะว่าการดุอาอย่าลืมว่าดุอาของเรานะครับจะถูกตอบรับเร็วหรือช้าก็อยู่ที่ตัวของเราปฏิบัติแบบไหนถ้าชีวิตของเราปฏิบัติอยู่กับสิ่งที่ เป็นความชั่ว อยู่กับสิ่งอารมณ์อยู่กับสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ พี่น้องคิดว่าถ้าเราขอต่ออัลเลาะห์อัลเลาะห์จะให้เลยไหมก็ไม่ แต่ถ้าว่าเราเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ รักษาในเรื่องอิบาดะห์เป็นผู้ที่อยู่บนความดีห่างไกลจากสิ่งที่ฮารอมห่างไกลจากสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ เมื่อเราขอดุอาแน่นอนเราจะตอบรับดุอาของเราแน่นอน โดยง่ายดายด้วยนะครับ และประการสำคัญนะครับก็ได้เป็นพ่อแม่นะครับมีหะดีษวันหนึ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่าผู้ใด ที่เรียกร้องไปสู่ทางนำ เขาก็จะได้รับผลบุญของผู้ที่ปฏิบัติตามมันโดยได้ผลบุญดังกล่าวของพวกเขา จะไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยก็คือทุกๆความดียกตัวอย่างคือทุกๆความดีที่พ่อแม่นั้นสอนให้กับโลกของเขานะครับ แล้วก็ชี้นำให้โลกนั้นทำความดีเลเมื่อโลกเขาทำความดีก็เหมือนเดียดดังกล่าวที่ผมบอกไปก็คือเขาก็จะได้รับผลบุญก็คือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ จะได้รับผลบุญจากการที่ว่าเขานั้นชี้นำในเรื่องศาสนาชี้นำในสิ่งที่เป็นทางนำ นะครับ นี่คือ สิ่งที่เป็นความดีที่ว่า เราควรจะขวนขวายมากๆในขณะที่ว่ามีชีวิตอยู่อย่าท้าให้เราเสียชีวิตก่อนแล้วให้ลูกหลานของเราทำให้ นะครับ อย่าคิดว่า ไม่ต้องบริจาคอะไรก่อนเดี๋ยวลูกหลานมันบริจาคให้เราเอง แต่ถ้าสมมติว่าลูกหลานเขาไม่บริจาคให้เราอะครับพี่น้อง ถ้าก็ว่าเราขาดทุนเปล่าๆเลยเช่นเดียวกันนะว่าเรา ทำตั้งแต่ขณะที่เรามีชีวิตอยู่เรามีความสามารถในการบริจาคไม่ว่าเราจะบริจาคมากหรือว่าบริจาคน้อยแต่เราบริจาคในสิ่งที่เป็นกุศลทานเป็นสิ่งที่ ยาริยะห์และเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับความดีถึงแม้ว่าเราจะตายไปแล้วโดยที่ไม่ต้องพึ่งลูกหลาน ส่วน หลังจากเราตายไปแล้วถ้าลูกหลาน ทำให้กับเราเราก็จะได้รับกำไรและผลบุญตรงนั้นไปด้วยแต่สิ่งสำคัญ ถ้าเรายังให้ลูกหลานช่วย ในตรงนี้เราก็ต้องบ่มเพาะเขาให้เป็นบ่าวที่ดีก่อนหรอกอย่าบ่มเพาะเขาให้เป็นบ่าวเทเลวร้ายนะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ถ้าเราเห็นว่าลูกหลานของเราอยู่กับสิ่งที่เป็นความชั่ว นะครับเขาก็ไม่คิดที่จะทำความดีให้กับเราอยู่แล้ว นะครับไม่คิดที่จะทำความดีกับเราอยู่แล้วฉะนั้นมันอยู่ในตัวของเราด้วยเช่นกัน นะครับนี่คือสิ่งที่เราควรจะขวนขวายมันไว้ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ใครที่ มีสอนคนนู้นคนนี้ในสิ่งที่เป็น ฮาลาลในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นที่มันไม่ขัดหลักการศาสนาทำไปเลยทำไปเต็มที่ นะครับใครได้สอนในเรื่องของศาสนาสอนโลกให้รู้จักอัลเลาะห์รู้จักรอซูลให้รู้จักคำสั่งใช้ก็อัลเลาะห์ก็สอนไปเลยเต็มที่เพราะนี่คือความรู้ที่มีประโยชน์และจะทำให้เรานั้นได้รับผลกำไรหลังจากที่เราเสียชีวิตไปเลย นะครับ พี่น้องเรากินเล่ว่า ถ้าสิ่งเหล่านี้ กลับกันว่ามันกลายเป็นสิ่งที่ ความเป็นสิ่งที่ความชั่วเป็นสิ่งที่ชั่วเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับ เหมือนสมมติเรามีชีวิตเรามีตังเราร่ำรวย แต่เราใช้ตังไปในหนทางไรไปในหนทางของชัยฏอน นะครับไปในหนทางของชัยฏอน เวลา เรามีตังถึงทำไรก่อนซื้อเบอร์ เล่นหวยเล่นการพนันหรือว่าซื้อในสิ่งที่มันฮารอม นะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เป็นสิ่งที่ชั่วช้ายาเสพติดเรื่องอะไรที่เป็นสิ่งชั่วช้าทั้งหลายพวกเราแยกแยะกันได้ นะครับถ้าว่าเราทำสิ่งนี้ เลยคิดว่าสิ่งเหล่านี้นั้น จะเป็นประโยชน์กับเราไหมก็ไม่ เช่นเดียวกันสิ่งสำคัญเลยความรู้ที่มีประโยชน์ถ้าความรู้นั้นเป็นความรู้ที่ดีเราสอนให้กับผู้คนผู้คนไปปฏิบัติตาม เขาก็จะได้รับความดี จากคนที่เราสอนยิ่งคนที่เราสอนไปสอนคนอื่น เราก็จะได้รับความดีตรงนั้นด้วย แต่ถ้าหากว่าเมื่อหนึ่งเมื่อใดเราสอนให้เขาทำในสิ่งที่ชั่วช้า ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับเราสอนให้คนคนหนึ่งดูสุบยาเป็น สอนให้เขารู้จักว่ายาเสพติดสอนให้เขา ยุ่งกับยาเสพติดหรือว่าความชั่วต่างๆนะครับถ้าหากว่าเขา รับคำสอนของเรา และปฏิบัติมัน และรวมไปถึง เขาสอนคนอื่นลาวสอนลูกหลานสอนผักพวกสอนเพื่อนเขา จนกระทั่ง เวลาอยู่ในบ้าน ลูก ยังอยู่ก็ทำความชั่วนั้นในโลกเห็น นะครับไปโลกเห็นว่าป้าทำได้แต่เราทำไม่ได้ สิ่งนี้คือล้วนแต่เป็นความรู้ ที่ไม่มีประโยชน์ถึงตรงข้ามกับความรู้ที่มีประโยชน์และเมื่อเราสอนความชั่วเหล่านี้กับคนอื่น พี่น้องคิดเลยว่า เมื่อที่นบีบอกนะครับถ้าเป็นความดีผู้ใดจะชี้นำ ชี้ผู้คนไปสู่ทางนำเขาก็จะได้รับผลบุญแต่ถ้าว่าใคร ชี้นำผู้คนไปสู่ทางแห่งความชั่วเขาก็จะได้รับผลบาปตรงนั้นมากัน ซึ่งถ้าว่าเขาทำไปเขาทำไป จนกระทั่งเราเสียชีวิตแล้วก็ยังทำอยู่เลย และพี่น้องคิดว่าเราจะได้รับอะไรจากตรงนั้นแน่นอนมันก็เหมือนกันมันก็จะเป็นยาดียะไปกับเรา เป็นผลบาปที่ไล่ดินไปกับเราฉะนั้นเรา จงคำนึงตรงนี้ครับให้มากๆซึ่งการคำนึงตรงนี้ก็คือหนึ่งในนั้นคือเราจะต้องเป็นผู้ที่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ การจะสอนใครสักคนในเรื่องของความชั่ว คิดดีๆนะครับคิดดีๆเรา เมื่อเราสมมติเราเป็นคนที่ฟังเพลงเราสอนว่าบอกเพื่อนเพลงนี้มันร้อยเว้ยฟังอะไรมันหิวใจฟังอะไรมันนุกฟังอะไรมันเคลิ้มเพื่อนเอาไปฟังเอาไปโบกเอาไปโพสในเฟซเอาไปโพสในโซเชียล ทั้งๆที่ว่าเพลงเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ห้ามหรือความชั่วต่างๆถ้าเราเอาไปสอนคนอื่น คนอื่นไปสอนคนอื่นต่อ คิดว่าเราจะได้รับอะไรครับพี่น้องเราจะได้รับผลบาปตรงนี้ มาอยู่แล้วนะครับคนอื่นได้รับบาปต่อและบาปนั้นก็จะโยนกลับมาถึงเรา และคิดว่าเราจะอยู่ในสภาพไหนสภาพที่ขาดทุนและเมื่อเราตายไปแล้วเรายังได้รับบาปตรงนี้เลย ก็จะต้องพบกับอะไรครับก็ต้องพบกับการลงโทษร้อนๆอย่างเจ็บแสบซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีเลยฉะนั้นอยากฝากพี่น้องนะครับ เวลาเราจะสอนอะไรให้ใครหรือว่าจะปฏิบัติแบบอย่างอะไรให้กับใคร จงคิดดีๆว่าสิ่งนั้น มันจะเกิดประโยชน์ให้กับเราหรือไม่ในวันอาคิเราะห์ นะครับมันจะเกิดประโยชน์ให้กับเราหรือไม่หลังจากที่เรานั้น กลับไปหาอัลเลาะห์แล้วหลังจากที่เรานั้นเสียชีวิตแล้ว นะครับซึ่ง เรานั้นยังมีชีวิตอยู่แต่ถ้าหากว่าเรายังสอนสิ่งเหล่านี้กับคนอื่น โดยแต่ว่าไม่ได้คำนึงว่า สิ่งนี้จะเป็นตัวเด็กผลักเขาไปสู่หนทางแห่งไฟนรก แต่ถ้าหากว่าเขาสอนในเรื่องสิ่งที่เป็นความดี สิ่งที่มันฮาลาลสิ่งที่อัลเลาะห์อนุมัติ แน่นอนว่าเขาจะ ถูกยกให้สูงนะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ เผยแผ่นะครับแล้วก็บอกผู้คนสั่งใช้ผู้คนกระทำสิ่งที่เป็นความดีและสิ่งที่อัลเลาะห์นั้นทรงอนุมัติ บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุม บิมาฟีฮิมินัลอายาติวัสซิกริลฮะกีม อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك وعلى رسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.